สนามใกล้ๆ300 กว่าเมตร
ได้อยู่นะโค้งนี่800ดูกันสะใจไปเลย
ออก มาแล้ว
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาดูเรือเด่นเรือดีเรือดังจากอำเภอเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬพบกับเรือพี่น้องจากสปป.ลาวจากสปป.ลาวเสื้อสีส้มสวยงามมาแล้วสูสีกันมาคู่กี้กันมาแทงกันจับฟันกันจิกใส่กันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วปลาหลดปลาไหลปลาช็อตลงไปให้หมด
เห็นบ่
มาดูกันว่าใครจะเก็บกับชัยชนะในเที่ยวนี้ครับพี่น้อง
เยาวชนท่าสะอาดอยู่ร่องน้ำสีแดง เรือพรสวรรค์หนึ่งร่องน้ำน้ำเงินตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันมาดูออกไปแล้วเรือพรสวรรค์นั้นนำมานิดๆนำมานิดหนึ่งว่าจะรักษาอันนี้ไว้ได้หรือไม่ได้
มาดูกันตอนนี้ พรสวรรค์นำอยู่นิดเดียวพรสวรรค์ว่ายังไง
พรสวรรค์หนี
สูสีมา
พรสวรรค์หนี พรสวรรค์หนีพรสวรรค์
ท่าสะอาด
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 พรสวรรค์
ท่าสะอาด เข้าเส้นชัย
โอ้โห กรรมการไม่รอช้า ยกธงสีน้ำเงินขึ้น
ก็เป็นเรื
เรือที่เข้าเส้นชัยเป็น
อพรสวรรค์หนึ่งครับ
อันดับหนึ่งได้แก่เรือ
พรสวรรค์หนึ่ง